พี่น้องครับ ผมสิให้ฟังอันนึงเนาะครับเนาะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าจั่งใดครับ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
ผู้ใหญ่บ้านนะครับเรามอบให้ผู้ใดเนาะนะครับว่าให้ต่างคนต่างอยู่ซะเนาะครับเนาะเออจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยนะครับเว้าง่ายๆก็คืออโหสิกรรมนั่นล่ะครับ เออคิดเอาเบิ่งครับผู้ใดก็ตามเนาะครับเนาะ สิ่งใดที่ อโหสิกรรมใดก็คงสิอโหสิกรรมเนาะครับเนาะแต่บางคนเนาะครับเนาะมันยังมีคนที่บ่เลิกบ่แล้วมันก็ตามแซะตามนั่นตามนี่คือเก่านั่นล่ะครับ เอออย่างที่บอกแล้วว่ากรรมจั่งใดมันก็หนีบ่พ้นนะครับเฮาสิอโหสิกรรมให้อยู่แต่จิตใจเขาบ่เปิดรับมันมืดบอดมันก็ยังคือเก่าครับ มันหนียากเนาะครับกรรมผู้ใดเฮ็ดก็ต้องได้รับครับเออ เฮาจิตใจเฮาสิดีขนาดใดเฮาก็เฮ็ดไปล่ะครับเฮาบ่ต้องไปสนใจแล้วล่ะครับอโหสิกรรมตามหน้าที่ของเฮาตามที่เฮาเฮ็ดนั่นล่ะครับดีที่สุดแล้วครับ เฮาบ่ต้องไปเบียดเบียนบ่ต้องไปหยังแล้วครับบ่สนแล้วเนาะครับเนาะเออมันก็มีเรื่องราวอยู่หั่นล่ะครับพี่น้องก็ มื้อนี้ก็ถือว่ากำลังเป็นประเด็นนะครับที่คนติดตามอยู่เนาะเกี่ยวกับ เอ่อเพจนั่นล่ะครับว่ามีปัญหาเนาะครับแล้วก็ในเพจ ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่นี่เนาะครับ ซึ่งก็เกี่ยวกับ ไอ้พ่อพ่อนี่แหละครับเรา ได้เอามาแชร์นะครับเพิ่นบอกว่าและวันนี้ความจริงก็ปรากฏนะครับ แล้วก็ในเพจนะครับที่เว้าเกี่ยวกับ เรื่องเล่าวของเพจที่มีปัญหากันนะครับเพิ่นบอกว่าเพจนี้เอามาแฉนะครับเรื่องเล่าวต่างๆเพิ่นให้ ให้เพิ่นได้รับความเสียหายเนาะครับเนาะเออเพิ่นก็เลยว่าคนนี้ นะครับที่เพิ่นเอามาแฉนี่คือเป็นเจ้าของเพจเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าใดแน่เนาะครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าเกมพลิกละเด้อเพจนี่โดนแฉยับทำเอาแฟนๆต่างช็อกไปตามๆกัน สิมาช็อกอีหยังภาษาเพจ เพิ่นก็เว้าไปตามของเรื่องเล่าวของไผของมันเนาะครับมันก็คนละส่วนกันเพิ่นว่าจั่งซี้ไหมครับ ด่วนเพจดังโดนแฉยับ เออพฤติกรรมสุดช็อก เกิดกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์เมื่อเพจดังถูกแฉยับด้วยหลักฐานชัดเจนว่าเป็นผู้ปลอม เออตัวสร้างเรื่องราวต่างๆนำไปสู่บุคคล อื่นได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะกรณีของพ่อพ่อที่ถูกเพจ แล้วก็สังคมรุมด่าในเรื่องของการเปิดผิดคน ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือคนนี้ละ จากการเปิดของเพจนี้นะครับ เพจอีหยังบวกเบิดนั่นแหละครับแล้วก็อีหยังหลายเพจอยู่ครับบอกพบว่าเอ่อเพจที่เพิ่นแฉนี่แหละเป็นคนคนเดียวกัน โดยมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงแล้วก็แชทสนทนาที่ยอมรับสารภาพนะครับเนาะโดยนอกจากนี้ยังพบว่าเพจเนี่ยยืมเงินสมาชิกในกลุ่มอวตารและก็ลูกเพจเป็นจำนวนมาก และยืมเงินเพื่อนร่วมเพจร่วมมูลค่าหลักแสนบาท ระยะเวลาห้าเดือน แล้วก็มีคำพูดเชิงท้าทายกับเพื่อนๆอวตาร เลยส่งผลให้เกิดความขัดแย้ง และก็โต้เถียงกันอย่างรุนแรงในโลกออนไลน์ หลังจากที่ถูกเปิดโปงเรื่องเงิน เพจนั้นก็ได้พยายามแก้ตัวแล้วก็โอนเงินคืนบางส่วน แต่กลับนำสลิปการโอนเงินไปเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของผู้ที่ให้ยืมเงินทำให้เกิดความบ่พอใจและก็ถูกเพจต่างๆรุมแฉอย่างหนัก เหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายกับชื่อเสียงของเพจ และก็ทำให้ผู้คนจำนวนมากสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเขา นอกจากนี้ยังเป็นการเตือนใจให้ทุกคนระมัดระวังในการเชื่อข้อมูลบนโลกออนไลน์ และก็ควรตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนที่สิเผยแพร่ต่อ ประเด็นสำคัญนะครับ เพจถูกแฉว่าเป็นผู้ปลอม แล้วก็สร้างเรื่องราวเท็จ ยืมเงินลูกเพจเป็นจำนวนมาก ถูกต้องสงสัยเรื่องแจ้งความเท็จในคดีของพ่อพ่อจริงหรือไม่ เพราะได้ไปแถลงกับตำรวจไซเบอร์ว่าเจ้าของบ่แม่นเจ้าของเพจนั้น พฤติกรรมของเพจนี้สร้างความเสียหายให้กับบุคคลอื่นเป็นจำนวนมาก คำถามที่น่าสนใจก็คือ เพจที่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนแบบใด บุคคลที่เคยถูกเพจกล่าวหาได้รับการชดเชยอย่างไร เหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนให้กับผู้สร้างคอนเทนต์บนโลกออนไลน์อย่างไรนะครับ นี่คือคำเว้าที่เพจเพิ่นได้เอาออกมาเว้ามาว่าสร้างความดีอกดีใจนะครับให้กับพ่อพ่อเป็นอย่างมากเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ เพิ่นบอกว่าตัวเจ้าของเฮ็ดถูกแล้วนะครับ มีความเชื่อมั่นว่าตัวเจ้าของหาพยานหลักฐานกับคนนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็มี เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นนะครับเข้ามาสนับสนุนเป็นอย่างมากนะครับให้กำลังใจกันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเนาะเกิดขึ้นอีหยังแน่จริงบ่จริงอ่าทุกคนก็รับรู้นะครับการเบิ่งอีหยังก็มีพยานหลักฐานแล้วแต่ผู้ใดสิเชื่อทางใดนะครับอย่างที่เห็นอย่างที่ฮู้ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นต้นมานะครับเฮาก็วิเคราะห์พิจารณาเอาล่ะครับว่าอันใดมันสิจริงหรือบ่จริงเห็นหรือบ่เห็นเฮาฮู้อยู่แล้วครับหลายคนก็ฮู้อยู่แก่ใจนะครับเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่มันแม่นอีหยังแน่ครับพี่น้องเออไผเป็นผู้เริ่มต้นหรือว่าไผเป็นผู้เฮ็ดอีหยังเนาะครับเนาะนั่นล่ะครับก็คือเรื่องราวนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่เออก็เบิ่งกันไปครับต่อไปมันสิเป็นจั่งใดบ่โดนเนาะครับอย่างที่เพิ่นบอกว่าเออเดี๋ยวก็ต้องรับกอบรับกรรมเนาะครับเนาะอย่างที่เห็นนะผู้ใหญ่บ้านเราก็เอออโหสิกรรมนะครับแล้วก็นั่งแผ่เมตตาแล้วครับเอออยากเปิดดูๆพุ่นล่ะครับให้ได้ฟังเนาะเออเราก็เว้าเองแล้วแต่ผู้ใดล่ะครับแม่นสิเฮ็ดดีปานใดเขาก็ว่าบ่ดีคือเก่าล่ะครับผู้ใดสิเชื่อจั่งใดเฮาก็ยึดมั่นในสิ่งที่เฮาเฮ็ดนั่นล่ะครับพยานหลักฐานสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีครับมันชัดเจนเออแล้วแต่ผู้ใดสิเชื่อล่ะครับอย่าสว่าอันนี้เนาะครับคิดเบิ่งเอาโลดครับว่ามันชัดหรือบ่ชัดเนาะครับเนาะบ่ได้บังคับผู้ใดสิเชื่อหรือบ่เชื่อครับสิเห็นหรือบ่เห็นนะครับแม่นเอามาอย่างชัดเจนบางคนสิบ่เชื่อมันก็บ่เชื่อคือเก่าครับบ่ได้บังคับครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นรู้ได้ด้วยตัวเจ้าของครับตัวเจ้าของคิดจั่งใดก็เอาตามนั้นนะครับตามความคิดตัวเจ้าของนะครับถูกที่สุดแล้วครับ